ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ช่วงEP 1นะคะ แล้วก็ทนมาเรื่อยๆวิกันดาก็ทนมาเรื่อยๆทนมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ายังงงแล้วก็ยังตอบโต้อะไรไม่ได้ ทีนี้ก็มาถึงช่วงที่วิกันดาเนี่ย จับได้แล้วล่ะว่าอนิรุทธไป <coughs> มีอะไรกับออนอินแน่นอนแล้วนะคะที่พัทยา ทีนี้การตีความใหม่ก็คือเมื่อคนเรามันเสียใจถึงที่สุดแล้วอะค่ะ มันก็จะเหมือนกับทำใจได้อันนี้ก็คือเป็นการอีก step หนึ่งก็คือ step ที่2นะคะก็คือเหมือนทำใจได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ เขาบอกให้เลื่อนอะ เลื่อนเพื่ออะไรไม่รู้อะ <laughs> ไม่เคยไลฟ์ นะคะก็เล่าต่อเนาะ โค้ช acting ก็มาบอกตั๊กอีกว่าโอเคคุณตั๊กต้อง acting เป็นเหมือนทำใจได้แล้วนะ แล้วก็เริ่มที่จะ อยากที่จะไปจากชีวิตเขาก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากจะหย่าอยากจะเหมือนออกจากชีวิตของผู้ชายคนนี้ แต่พ่อไม่ให้หย่าเนาะพอพ่อไม่ให้หย่าปุ๊บ ด้วยความเป็นด็อกเตอร์วิกันดานะคะ พี่ชอตก็เลยตีความว่า ถ้างั้นเราสู้ลุกขึ้นสู้สู้แบบเขาไม่หย่าเราก็ทำให้เขาหย่ากับเราก็คือเริ่มจะสืบแล้วว่าด็อกเตอร์อนิรุทธเนี่ยเขามีใครบ้างเพื่อจะเป็นหลักฐานในการว่าเราเนี่ยจะได้ออกไปจากชีวิตเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ผิดอะไรประมาณนี้ ก็จะมีการต่อสู้กันใน EP ล่าสุดนะคะก็คือทำใจได้แล้วแล้วก็ลุกขึ้นมาเริ่มสู้ประมาณนั้นนะคะทีนี้เล่าของพื้นฐานของความของนิสัยของดร.วิกันดานิดนึงเนาะ พื้นฐานของดร.วิกันดาก็คือ1เป็นลูกที่เป็นลูกของคนมีเงินเป็นลูกของ เป็นเหมือนคุณหนูอะถูกเลี้ยงมาแบบ เป็นคุณหนูเรียนเก่งนะคะเป็นถึงด็อกเตอร์เนาะเรียนเก่งเป็นคุณหนู ไอ้เรื่องของความอดกลั้นเนี่ยเชื่อว่า พอเรารู้ว่าสามีเรานอกใจอะ เราก็ช่วง EP 1 ถึง EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบอายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่อยากให้ใครข้างนอกรู้อ่ะมันก็เหมือนเลยแบบก็จะมีความอารมณ์สวิงนิดนึงว่าแบบเดี๋ยวคนอื่นรู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ EP ที่แบบเหมือนแบบไม่เอาอะไรละคนรู้ก็รู้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนแบบลุกขึ้นสู้ละแต่สู้ของดร.วิกันดาก็จะเป็นสู้แบบ ใช้สมองนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไม่อยากจะแบบไปแบบบุกเลยตบเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันแบบกระชากหัวอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันไม่ใช่นิสัยของวิการดาในบทประพันธ์นะคะ ก็จะเป็น ทนเอาเป็นผู้หญิงทนเอาแต่ว่า ไอการตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ คือวิการดามก็เหนื่อยอะนะคะเราตีความใหม่นะคะว่า ความเหนื่อยของผู้หญิงอะ มันสตรองได้ไม่ตลอดเวลาหรอกนะคะยังไงมันก็ต้องมีเสียใจ นะคะ ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตั๊กก็ถามว่าตั๊กเหนื่อยไหม ตั๊กก็รู้สึกถึงพลังงาน ที่ตอนเล่นนะคะว่าแบบเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยมันล้ามันแย่ขนาดนี้ ก็เลยจะบอกว่า ดร.วิกันดาเป็นผู้หญิงที่ ถ้าไม่สุดก็คือแบบไม่สู้เราตีความเป็นแบบนั้นนะคะ มีใครรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือบางคนบางคอมเมนต์ก็อาจจะบอกว่าทำไมไม่แรงเรื่องจริงคือ ดร.นิรุตคือแบบต้องถูกตบถูกแบบ ชุดนอน <laughs> ขอบคุณค่ะ ชุดนอนก็จริงๆก็คือ ด้วยความเป็นด็อกเตอร์อันนี้ด็อกเตอร์นิรุตด็อกเตอร์วิกันดาคนที่แบบมีพื้นฐานของนักวิชาการคนที่มีพื้นฐานของ คนที่มีหน้าตาในสังคมอะค่ะแต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะเก็บเขาไม่ค่อย แบบ เขาไม่ค่อยกระเตกกระตากนะถ้าเขาไม่ถึงที่สุดแล้วอะเขาจะเก็บ นะคะเขาจะแบบ ไอ้สตรองตลอดเวลาเนี่ยตักเชื่อว่าผู้หญิงทุกคน <coughs> อย่างน้อยเลยนะคือถ้าไม่แบบไปกระชากตบตีแล้วก็ คือสมัยนี้จะมีแบบ ไลฟ์เนาะแบบจับได้มีสามีฉันไลฟ์สดเลยให้เห็นเลยอย่างนี้นะว่าแบบเธอมีอะไรกันอยู่แล้วฉันเดินเข้าไปเลยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือละครเนาะมันไม่สามารถจะแบบ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะไปทำแบบนั้นได้นะคะแล้วก็ประเด็นก็คือนิสัยของดร.วิการดาไม่ใช่คนแบบ นั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกด้วยเพราะว่า ความเป็นสังคมของพวกนักวิชาการเขาจะมีความอาย หน้าบางอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบไม่สามารถ ซึ่งจริงๆแล้วลึกๆแล้วผู้หญิงทุกคนอะอยากจะทำแบบนั้นแหละคือ <laughs> อยากจะเข้าไปตบอยากจะเข้าไปแบบสู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเอาให้รู้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วบางคนก็มี เหตุปัจจัยว่าแบบทำไม่ได้อะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถทำได้เพราะว่า เดี๋ยวคนอื่นรู้เดี๋ยวเราดูไม่ดีเดี๋ยว หน้าบางอะอารมณ์แบบ <coughs> พวก นักวิชาการทั้งหลายอะไรนะ <coughs> ก็เลยจะมาเล่าว่า character แบบนี้มันเป็นแบบที่เราตีความกันใหม่นะคะ แต่ต่อจากนี้ ดร.วิการดาจะไม่ยอมละ แต่ก็เลย จะมาบอกเรื่องของการตีความนะคะว่าเราตีความกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเลยจะมาเล่าให้ฟัง ส่วน การตีความต่อจากนี้ก็คือสนุกค่ะสนุกมากๆเลยแต่ก็ ด้วยความแบบนิสัยของ วิกันดาก็จะเป็นคนที่ จริงๆแล้วเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่ได้สู้กันแค่เรื่องของการปะทะคำพูดอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของหลักฐานอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ ก็ดูให้สนุกนะคะก็ <laughs> ตั๊กก็ไม่รู้ว่าต้องรีวิวยังไง <coughs> เดี๋ยวนะ สนุกไหมคะ เดี๋ยววันที่ 9 นะคะ จะมีเป็นฟรีทีวีนะคะ ช่อง 8 นะคะ เวลาก็ประมาณ 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ เพราะว่าบ้านเรารถติดเนาะ ก็คงฉายประมาณทุ่ม 2 ทุ่มไม่น่าได้ แต่ก็มีดูแบบย้อนหลังได้อยู่เนาะ <coughs> ก็ <coughs> ไปหลวงพระบางมานะคะ ปีใหม่มาเนี่ยนะคะ ก็ไปไหว้พระ ที่วัด ไปไหว้พระบางมานะคะ พระแก้วมรกตก็อยู่ที่ประเทศเรา พระบางอยู่ประเทศเขานะคะ <coughs> คนที่นั่นน่ารักมาก เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน ได้รับ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ ตักตั้งใจไปไหว้ ท่านพญานาคนะคะ ในริมแม่น้ำโขง แล้วก็ตั้งใจไปขอพรที่หลวงพระบางนะคะ แล้วก็ ตักบาตรพระนะคะ 50 กว่ารูปนะคะ ก็ อุทิศให้กับแม่ที่เสียไปนะคะ แล้วก็ให้ กัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ที่ ติดตามเข้ามาดู ตั๊กนะคะ ก็ ขอให้ทุกคน อนุโมทนาบุญกับตั๊กนะคะ ก็บุญมาฝากนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ <coughs> ปีนี้เราก็อาจจะต้องประหยัดกันอีกสักปีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีสงคราม <laughs> ก็อย่าลืมปลูกผักปลูกอะไรไว้ที่บ้านนะคะ ก็ ตั๊กก็มีของตั๊กอยู่นะคะ ก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะ หยิบนู่นหยิบนี่มาปนเปกันปั่นปั่นกินผัดผัดกินอร่อยอร่อยนะคะ ก็ <laughs> ก็ทุกคนน่ารักค่ะ พี่อนิรุธก็น่ารัก น้องออนอินนะคะ ก็คือน้องพิมพ์เนาะ น้องพิมพ์น่ารักมาก น้องพิมพ์ก็เล่นด้วยกันครั้งแรกนะคะ ก็น้องพิมพ์ก็น่ารัก ตัวอยู่ด้วยกันในกองถ่าย น้องพิมพ์ก็ เหมือนกับได้คุยได้เรียน acting ด้วยกันอะไรอย่างนี้ ได้บอกกัน ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการแบบปรับกันนะคะ แล้วก็ <coughs> บางที dialogue คือเราทุกคนก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าเรารีบถ่ายเป็นช่วงโควิดพอดีนะคะ ก็พี่นิวก็น่ารักมาก พี่นิวก็คือเหมือนกับเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แต่พี่นิวก็มีน้ำใจนะคะ ก็บางทีก็เอา บางทีเราเหนื่อยๆเนาะ แบบเราต้องลดความอ้วนด้วยนะ แล้วก็พี่ดิวก็บางทีก็เอาอกไก่ปั่นอะไรมาให้ทานเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทุกคนมีน้ำใจน่ารักนะคะ ทีมงานน่ารัก แล้วก็ผู้ร่วมงานน่ารักมาก แล้วก็ถ่ายทำออกมาก็ อย่างที่เห็นนะคะว่า <coughs> เป็นไงบ้างเอ่ย เป็นไลฟ์ครั้งแรกของตั๊กนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ เราก็ได้คุยกันหลายๆเรื่องนะคะ มีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้เนาะ ก็ คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ วันพุธพรุ่งนี้นะคะ พุธพฤหัส มี EP 8 9 มั้ง ตั๊กก็ไม่แน่ใจ เพิ่งกลับจากหลวงพระบางเหมือนกันนะคะ โอเค ก็ขอบพระคุณนะคะที่ เข้ามาชมกันนะคะ เข้ามาคุยกันนะคะ ได้ค่ะ ตั๊กจะไลฟ์บ่อยๆนะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ Have a good day ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำไงต่ออ่ะ <laughs> ปิดไงอ่ะ ทุกคนปิดยังไงอ่ะ สวัสดีค่ะ ปิดยังไงอ่ะทุกคน ปิดข้างบนเหรอ ปิดตรงไหนอ่ะ ข้างบนใช่ปะ ตรงนี้เนาะ